จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับจากคนเงินเดือนระดับ 2-3 หมื่นนะครับขึ้นมาเป็นรายได้หลักแสนต่อเดือนเนี่ยต้องเปลี่ยนอะไร 1ครับให้เปลี่ยนจากการใช้เวลาแลกเงินเนี่ยกลายเป็นการสร้างคุณค่าเพื่อแลกรายได้ ปัญหาก็คือรายได้ 2-3 หมื่นบาทต่อเดือนเนี่ยมักจะเกิดจากการทำงานประจำและเป็นการใช้เวลาทำงานแลกเงินอย่างจำกัดวิธีแก้ก็คือเราก็ต้องคิดให้ออกว่าเราจะทำยังไงที่เราจะสร้างระบบหรือว่าสินค้าหรือว่าการบริการเนี่ยที่คนยินดีที่จะยอมจ่ายเงินเนี่ยโดยที่ตัวเราเนี่ยไม่ต้องไปทำงานตลอด เช่นทำคอร์สสอนออนไลน์ สร้างช่อง YouTube นะครับหรือว่าขายของออนไลน์ สร้างแอปพลิเคชันนะครับหรือว่าการสร้างธุรกิจที่เติบโตได้โดยที่ไม่ต้องมีตัวเราอยู่ตลอดเวลา 2ครับยกระดับทักษะที่ตลาดต้องการสูง ไม่ว่าจะเป็นการขายของ การทำตลาดออนไลน์ การสร้างแบรนด์หรือว่าทักษะทางด้าน AI 3ครับหาช่องทางหารายได้เสริมที่สามารถพัฒนาไปเป็นธุรกิจได้ 4 สร้าง personal branding ครับสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ เพราะถ้าเรามีชื่อเสียงเนี่ยเราจะสามารถตั้งราคาตัวเราหรือสินค้าและบริการของเราเนี่ยให้มีราคาที่สูงขึ้นได้ หรือมักได้โอกาสงานที่ดีขึ้นนะครับ และเป็นการทำให้คนวิ่งเข้าหาแทนที่เราจะต้องวิ่งไปหางานเอง 5 ครับ เปลี่ยนจากผู้ปฏิบัติกลายเป็นผู้สร้างระบบ เปลี่ยนจากการทำงานตามคำสั่งนะเป็นคนที่สร้างระบบสร้างทีมขึ้นมาเอง